ก็เคียงแดง
ลูกไปมา
ลูกใครวะว่าเราไปไงวะ
ป้องอ่ะป้อง
อย่าให้เขาง้างดิลูกอย่าให้เขาง้าง
เยี่ยม
ว่าเอาให้ถึงว่าเอาให้ถึงเอาให้ได้ดิ
ตายลูกกู
กล้า ใส่เลยกล้า ยัดเลยกล้ายัดเลย
แม่ตันนะ
สามเหลี่ยมภูภู สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ใช่ไม่ตลก
ไม่รู้ในไลน์เขาก็มีแต่แม่ตาย
แม่แม่แม่ตันไม่ขึ้นเลยลูก
ไม่เป็นไรเอาไหม กล้าร้อนตี
โอ้สวยอุ้ยนิดนึงลูก
เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ยาย
ลูกเราลื่น
โมแม่ดอก ปุ่มก็ปุ่มใหม่ลื่นได้ไงลูก
เดินเหยียบเหมือน
ตันแม่กินน้ำหน่อยดิตัน ตันเอาน้ำใส่ปากแม่หน่อยดิ เอาอีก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 มา ให้หมดหิวน้ำ
เอาบัวหน่อยลูกบัว เดี๋ยวไปกินไข่ต้มอีกหนึ่งฟอง
โอ้ย ว้ายไปได้ว้ายไปได้ว้ายมาพอดี
กี่ลูกแล้วอ่ะ หนึ่งหนึ่ง โอ้ย ป้องไหวไหม ไล่คิวไล่
คิวคิวทันคิว
ลูกให้ไว้ดิลูก
สวย ไปอ้วน เอาเข้าดิลูก ไป เอา
ป้องเต็มร้อยเลยลูกจะถึงแล้วเมื่อกี้
สวยคิว <laughs> ไปเลยไปเลยพวก
ก็บ่แย่งที่ลอกไปเฮ็ดหยังมองนั้น จะลอกให้มันตรงกลางอ่ะ
เชียร์ อ้าว
จับดิจ้า
เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ เก่งลูกไปเคลียร์เออ สวย จ่ายจ่ายลูกเออสวย
ไว้
อ้วนเร็วๆลูก ป้องไหวไหม ป้องไหวไหม
ป้องไหวไหมป้อง
ไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวก็ยกมือนะ เอาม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 าเร็วๆไปเอาก้าลงมาเร็วๆใส่น้ำถ้าไม่ไหวต้องบอกลูก
ตำแหน่งเดิม บอสถึงนะบอส ถึงนะถึงนะสองสองไปเลย
สวยอ้วน
เยี่ยมได้เยี่ยม
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ได้ได้ เยี่ยมจ้าเยี่ยม
พี่เจี๊ยบนะเอาร่มตัวนั้นให้แม่ป้องนะเอาตัวใหญ่มากางข้างล่างอ่ะ เอาตัวนั้นให้แม่ป้องเอาตัวใหญ่มากางข้างล่างอ่ะได้หลายคน ไม่เป็นไรลูกอย่าทำอย่าทำมาเร็วๆ
ไปไปไป
สวย ไม่โวยไม่โวย ไปสวย
โก้เนี่ยโก้โก้
ก็ วันเลย เอาอีก
อ้วนฟิตเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไปยิงเลย
อ้วนเยี่ยมอ้วนอ้วน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดสุดยอด
คุยกันคุยกันประตูคุยกัน
เออลงมา บางโบโพบางโบโพบางโบเออ
ดีดี ดูตัวด้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว เดี๋ยวแรงมันจะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็วพักสักหน่อยนึง
เอาแรงเอาแรงเอาแรง พักนิดนึงได้มีพลังไปสู้เขาต่อ
ชุดเก้าปีสิบปีนะฮะ
ไปเลย
เข้าแถวมารับถ้วยรางวัล
เอา จับอยู่บอก
ทีมนิคมยูไนเต็ดนะฮะ เข้าแถวรับ ทางขวามือนี้เลยครับ
ตัวเยี่ยมเยี่ยม
นิคมยูไนเต็ดก่อนนะฮะ
ได้ลงแล้วเนี่ยครับรับ
เอาสั่งสั่งโค้ชใหญ่สั่งเลย วันนี้สุดยอดเลยเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไปเล่นไปเสียงนกหวีด
ออกมีกอดได้ได้ได้ เอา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 สามแล้ว
ไม่อยู่ดิลูก